สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story อีกแล้วนะครับผม ก่อนอื่น ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมรับฟัง ข่าวสารจากทางช่องของเรา ยังไง ผมรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครตกงานเช็คด่วนโหลดแอปไทยมีงานทำขึ้นทะเบียน ขอรับประโยชน์ทดแทน แอปไทยมีงานทำช่องทางช่วยเหลือ ผู้ประกันตนว่างงาน สำนักงานประกันสังคม จับมือกับกรมการจัดหางาน อำนวยความสะดวกให้ผู้ประกันตนที่ว่างงาน ขึ้นทะเบียนรายงานตัว และขอรับประโยชน์ทดแทน กรณีว่างงานผ่านอินเทอร์เน็ต e-service หรือแอปพลิเคชัน ไทยมีงานทำเพื่อขึ้นทะเบียนว่างงาน นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธเลขาธิการ สำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน เปิดเผยว่า สำนักงานประกันสังคม ได้ร่วมมือกับกรมการจัดหางาน พัฒนาระบบ e-service เพื่อให้บริการแก่ผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม กรณีว่างงาน จากการถูกเลิกจ้าง หรือลาออกจากงาน สามารถขึ้นทะเบียนว่างงาน และรายงานตัว ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือผ่านระบบมือถือ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ไทยมีงานทำได้ทั้งระบบ iOS และ Android เพื่อทำรายการเพียงแนบไฟล์ เอกสารสำเนาบัญชีธนาคาร ประเภทออมทรัพย์ ในระบบโดยไม่ต้องมายื่นเอกสารใด ๆ ที่สำนักงานประกันสังคมอีก ทั้งนี้เมื่อผู้ประกันตนสมัครใช้งานในแอปพลิเคชันดังกล่าวแล้ว สามารถตรวจสอบผลการขึ้นทะเบียนและรายงานตัว ตรวจสอบสถานะการรับสิทธิประโยชน์ทดแทน เช่น วันที่รายงานตัวครั้งต่อไป ผลการพิจารณา และจำนวนเงินที่จะได้รับด้วย เช่นเดียวกับกรณีผู้ประกันตนไม่ได้รายงานตัวตามกำหนดหรือล่าช้า ก็สามารถรายงานตัวผ่านแอปพลิเคชันได้เช่นกัน หรือหากในกรณีที่ผู้ประกันตนไม่ได้รายงานตัวในงวดเดิม ระบบก็จะขึ้นให้รายงานตัวในงวดถัดไป ก็สามารถรายงานตัวในงวดเดิมได้ แต่ต้องระบุเหตุผลที่รายงานล่าช้าเพื่อประกอบการพิจารณา สมควรได้รับประโยชน์ทดแทน กรณีว่างงานในงวดนั้นๆ หรือไม่ นอกจากนี้แอปพลิเคชันยังอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกันตนที่ว่างงาน สามารถค้นหาตำแหน่งงานเพิ่มเติมได้ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคม หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กดหนึ่ง ผู้ประกันตนว่างงาน อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยมีงานทำเพื่อความสะดวกในการขึ้นทะเบียนและรายงานตัวได้สะดวกทุกที่ทุกเวลา ลดขั้นตอนการยื่นเอกสารไม่ต้องเดินทางมาติดต่อยังสำนักงานประกันสังคม หรือสำนักงานจัดหางาน พร้อมสนับสนุนการขับเคลื่อนงานด้านบริการช่วยเหลือและพัฒนาศักยภาพผู้ว่างงานให้กลับมาเข้าสู่ตลาดแรงงาน